สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกเลยในบทที่สองนะคะในบทนี้เนี่ยเราก็จะเจาะลึกลงไปเรื่อยๆในความเป็นบัญชีนั่นเองหลายๆท่านที่ได้ทำ Accounting Game จากบทที่แล้วเนี่ยอาจจะมีคำถามสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ขายเดือนที่แล้วเก็บตังค์เดือนนี้รายได้เป็นของเดือนที่แล้วได้ยังไงนะคะบทนี้จะเป็นการตอบคำถามของหลักการรับรู้ของรายได้ทั้งหมดเลยนะคะเอามาดู ตัวอย่างของข้อนี้กันก่อนนะมามาแบบเขาเรียกว่าเลขน้ำย่อยกันก่อนสักนิดนึงนะคะตัวอย่างของข้อนี้นะกดเขียนออกมาให้เป็นหนึ่งรายการแต่ว่าหนึ่งรายการค้าเนี่ยหรือว่ารายการค้าขายที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นหลายวันใช่ไหมคะโจทย์ข้อนี้ก็มาให้สี่วันเขาบอกว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ยกตัวอย่างเนาะว่าลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะมีการออเดอร์มาเรียบร้อยเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยวันที่ห้าจ่ายมัดจำ ยกตัวอย่างตัวเลขเป็นกลมๆแล้วกันสมมุติว่าลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด หนึ่งแสน บาท ลูกค้ามัดจำโอเคเอาแน่นอน หนึ่งหมื่น ซึ่งอาจจะมีมัดจำหรืออาจจะไม่มีมัดจำก็ได้เพราะบางธุรกิจที่ซื้อขายกัน เขาเรียกว่าเป็นแบบให้เครดิตก็คือซื้อขายกันแล้วแบบไม่ได้จ่ายทันทีจ่ายอีกสามสิบวันสี่สิบห้าวันเขาก็ไม่มีการจ่ายมัดจำเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งของปุ๊บอ่ะกรณีมีการจ่ายมัดจำก่อนก้อนหนึ่งส่งของได้ตังค์ไหมคะไม่ได้นะเคสนี้ไม่ได้ได้แต่ใบวางก็คือได้ทำการวางบิลเอาไว้วางบิลก็คือใบแจ้งหนี้นั่นเอง เสร็จปุ๊บวันที่ห้ามีนาเก็บตังค์ส่วนที่เหลืออีก เก้าหมื่น คำถามของเรื่องนี้เนี่ยขวดถามว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นวันไหนเคยเอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของบัญชีอย่างง่ายเหมือนกันนะคะก็มีการตอบกลับมาหลายหลายรูปแบบมากซึ่ง ครูคิดว่ามีถูก อ่ามีถูกซึ่งมีถูกทั้งสองคำตอบเลยด้วยนะคะมาดูคำเฉลยกันถ้าเกิดว่าคุณที่ตอบว่าวันที่ห้านี่แหละบันทึกรายได้ ถ้าคุณที่ตอบวันที่ห้าบันทึกรายได้เพราะเราเก็บเงินได้ทั้งหมดใช่ไหมคะแปลว่าคุณเข้าใจในวิถีของการทำธุรกิจแบบเจ้าของคนเดียว หรือในนามบุคคลธรรมดานั่นเอง บุคคลธรรมดาเนี่ย ก็คือไม่ได้จดบริษัทยึดถือตามเกณฑ์เงินสดเป็นหลักนะคะ นี่เห็นไหมตามเกณฑ์เงินสดอ้าวกลับกันแล้วถ้าคุณเปิดเป็นบริษัทที่เป็นนิติบุคคลคุณจะรับรู้รายได้เมื่อมีการส่งมอบสินค้า เมื่อมีการส่งมอบสินค้านะคะดังนั้นเมื่อของถึงมือลูกค้าปุ๊บ ยังไม่เก็บตังค์ไม่เป็นไรลูกค้ากลายเป็นลูกหนี้ทันทีรายการของวันที่ยี่สิบจะเกิดลูกหนี้เกิดรายได้ขึ้นมาทันที ไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องเดบิตเครดิตยังไงไม่ต้องสนใจนะคะเอารายการก่อน อย่างเคสนี้จะเกิดลูกหนี้รอนอคือลูกหนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดรายได้ขึ้นมาทันที ถ้ามีการรับรู้วันนี้วันที่ ยี่สิบ นั่นหมายความว่า เราต้องรับรู้ในรูปแบบของที่เราเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะคะ นิติ บุคคล นะนอนหนูหายซะละ นิติบุคคลก็คือบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือมหาชนก็ตาม เหตุผลที่พอเราต่างต่างรูปแบบธุรกิจไปนะคะ แค่จดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนมันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามีคนถามครูครูตอบไปเลยว่าใช่นะคะ เพราะว่านิติบุคคลเนี่ยมันมีการจัดทำบัญชีตามกฎหมายมากมาย ไม่ว่าจะสรรพากรหรือว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาบอกให้ต้องทำบัญชี แล้วบัญชีต้องมีมาตรฐานกลางของเขาถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นบุคคลเนี่ยให้ยึดถือตามเกณฑ์เงินสด มาดูชาร์ตนี้นะคะ ภาพนี้ก็คือเป็น business model เหมือนที่เราเคยเรียนในบทที่หนึ่งกว่าจะบอกว่าเจ้าของคนเดียวเนี่ยไม่ต้องทำบัญชีถูกไหมบช.บัญชีไม่ต้องทำ ห้างหุ้นส่วนก็จะเป็น แยกเป็นหสมก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำบัญชีเหมือนกัน ถือเป็นบุคคลธรรมดา คณะบุคคลถ้าใครยังมีอยู่ก็ไม่ต้องทำบัญชีเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งสามส่วนตรงนี้ ห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทมหาชนจำกัด นี่พวกนี้บริษัทจำกัดมหาชนนะคะ ต้องทำบัญชีซึ่งบัญชีมันจะมีมาตรฐาน นะคะ มาตรฐานตัวนี้กำหนดไว้ว่าจะต้องจัดทำเกณฑ์ตามเกณฑ์คงค้าง เกณฑ์คงค้างคืออะไรศัพท์ใหม่นะคะ ภาษาอังกฤษตรงนี้เรียกว่า accrual basis นะคะ หรือถ้าเกิดคุณไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ย accrual basis บางอาจารย์แกก็จะแปลว่าเกณฑ์สิบนะทำได้เหมือนกันนะคะ ไปดูความหมายของทั้งสองเกณฑ์ด้วยกัน เกณฑ์เงินสดและเกณฑ์คงค้าง มาดูเกณฑ์เงินสดก่อนนะคะ รับรู้ตามเงินสดเหมือนที่เมื่อกี้ ถ้าใครตอบวันที่ยี่อ่ะโทษนะคะ วันที่ห้ามีนา ก็ถือว่าถูกต้อง แปลว่ารับรู้ตามเกณฑ์อะไรคะ เกณฑ์เงินสด รับรู้ตามรายรับรายจ่ายนะคะ ไม่ต้องทำบัญชีส่งสรรพากร เพราะว่าเป็นประเภทของบุคคลคนเดียว นี่ กิจการเจ้าของคนเดียวหรือบุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนสามัญหสมนะคะ หรือถ้าใครยังมีคณะบุคคลที่ยังจดอยู่ นะ ก็ใช้เป็นเกณฑ์เงินสดได้เลยนะคะ รับรู้ตามเงินสดนะ ต่อมา ถ้าเกิดท่านที่จดเป็น บริษัทแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัดพวกนี้นะคะ คุณต้องรับรู้ตามเกณฑ์คงค้างนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือรับรู้ตามเหตุการณ์ อันนี้ก็อธิบาย อธิบายคร่าวๆว่าตามเหตุการณ์ก่อน จริงๆตามเกณฑ์คงค้างมันมันมีอะไรหลายอย่างมากมายนะ เอาอย่างง่ายไปก่อนนะคะ ต้องบันทึกบัญชีตามมาตรฐาน มาตรฐานบัญชีก็ไม่ใช่เมืองไทยคิดเข้ามาแค่คนเดียวแล้วก็ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะคะ มาตรฐานบัญชีไทยเนี่ยมันก็เป็นการแปลมาจากมาตรฐานบัญชีที่เป็นอินเตอร์นะคะ โดยที่ประเทศไทยเนี่ยแปลมาตรฐานมาจาก ไอ เอฟ อาร์ เอส เอารู้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาปรับตามรูปแบบของประเทศไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องจัดทำบัญชีเพื่อส่งอะไรคะสรรพากร ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงต้องทำตามมาตรฐานนั่นเอง เมื่อคุณเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด มหาชนนะคะ พวกนี้ทำเกณฑ์ทำตามเกณฑ์คงค้าง ซึ่งทำให้บุคคล กับนิติบุคคลบันทึกบัญชีค่อนข้างแตกต่าง แต่ถ้าหากท่านไหนเนี่ย เคยเป็นฟรีแลนซ์มาก่อน โอเค คุณรับรู้แบบเกณฑ์อะไรนะ เกณฑ์เงินสดถูกไหม แล้ววันนี้คุณรวมตัวฟรีแลนซ์กับเพื่อนสามคน เปลี่ยนตัวเองมาเป็นบริษัท รูปแบบความคิดในการรับรู้รายการคุณต้องเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อคุณเป็นบริษัทแล้วเนี่ย คุณก็ต้องทำสรุปออกมาในรูปแบบของงบการเงิน งบการเงินนี่คือการสรุปผลถูกไหมคะ สรุปผลในรูปแบบของงบการเงินจะมีงบกำไรขาดทุนงบสัก สามสี่ งบนะคะที่คุณจะเห็น ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าตัวเลขที่อยู่ในงบการเงินนั้นมาจากเกณฑ์คงค้าง รายได้ไม่ได้ยึดตามเงินสดต่อไปแล้ว จะได้เข้าใจกับคนที่ทำบัญชีนะ และนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ขวดอยากบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งเหตุการณ์คุณอยากให้คุณเนี่ยมองว่าปัจจุบันคุณทำธุรกิจในฝั่งไหนฝั่งบุคคลธรรมดาหรือฝั่งนิติบุคคล แล้วก็คลิปวิดีโอหลังจากนี้นะคะครูก็จะสอนทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่า หากตอนนี้คุณเป็นฟรีแลนซ์ที่นั่งดูคลิปนี้อยู่คุณใช้ประโยชน์ได้ ถ้าคุณเป็นกรรมการของบริษัทที่หนึ่ง แต่ตั้งเป็นนิติบุคคล คุณก็ใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งบทที่สองนี้อาจจะอ้างอิงทฤษฎีหรือหลักการเพิ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจตรงกัน แล้วบทต่อๆไปหรือวิชาต่อๆไปในบัญชีอย่างง่ายเนี่ยคุณจะได้มีพื้นฐานเท่ากันนะคะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ